คนนะครับอยู่ในความสงบนิ่งนะครับไม่คุยไม่เล่น กอง ตรง มือลง ตามระเบียบพัก ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับวางพวงมาลัยกร พร้อมจุดเทียนธูปสักการะดวงวิญญาณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งลูกเสือไทยขอกราบเรียนเชิญครับ กองตรง ถอดหมวก กอง นั่ง เตรียมตัวถวายราชสดุดี ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบง พระทรงศรี พระบา ท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกล ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มโพ สบ สมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทในดวงหทัยถวยราช ไม่ขาดเลย กองลุก สวมหมวก กองจัดแถว กองตรงตามระเบียบพัก ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธีให้โอวาทกับพี่น้องลูกเสือ เอาสักไม่ให้สักหน่อยได้ไหมครับ ขอนิดนึงครับ
ชั่วคราวโรงเรียนปางศิลาทองศึกษาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะ ที่อุณหภูมิดีนะใน 3-4 วันนี้นะที่อุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นลงนะเย็นลงก็จะทำให้พวกเราปฏิบัติภารกิจได้ไม่ร้อน นะกลางคืนก็อากาศน่าจะ ไม่ร้อนนะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะก็ ขอกล่าวต้อนรับนะพี่น้องลูกเสือเนตรนารีสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้พูดคุยกันในโอกาสนะส่วนต่อไปสวัสดีครับ
กองตรง เคารพประธานในพิธีกองตรง ลงตามระเบียบพัก